The Culture Story Elephant Paradise วันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมายังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เขาว่ากันว่าเป็นสถานที่อนุรักษ์ และให้ความปลอดภัยกับช้าง ที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง มีความผูกพันอันน่าทึ่งระหว่างคนกับช้าง และที่นี่คือ หมู่บ้านช้าง บ้านตากลาง ตั้งอยู่ที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์หมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก หมู่บ้านช้างบ้านตากลางแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านที่สืบทอดวิธีการเลี้ยงช้างมากว่า 100 ปี แต่ช้างในหมู่บ้านนี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงเท่านั้น แต่เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน เป็นเพื่อนร่วมชีวิตที่ช่วยเติมเต็มความเป็นอยู่ของหมู่บ้านนั่นเอง
หมู่บ้านตาการครับก็เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ นะครับก็เป็นหมู่บ้านช้าง ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเพราะว่าสมัยก่อนอาชีพหลักๆของเราก็คือการคล้องช้าง ครับตั้งแต่บรรพบุรุษคล้องช้าง เขาเรียกว่าถวายเป็นส่วย ถวายเป็นส่วยให้กับพระนครครับเขาก็เลยเรียกเราว่า ส่วยส่วยส่วยติดมาก็เลยเหมือนกับว่าชาวส่วย
ส่วยเป็นชื่อที่คนไทยสยามใช้เรียกกลุ่มชาติพันธุ์กุย ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย หลักฐานแรกปรากฏในรัชสมัยพระที่นั่งสุริยามรินทร์เมื่อพญาช้างเผือกหนีเข้าถิ่นกุย หัวหน้าชาวกุยช่วยจับช้างคืนวัง จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์และขึ้นกับเมืองพิมาย ต่อมาชาวกุยมีบทบาทในการส่งสิ่งของให้ราชสำนัก เช่น งาช้าง ขี้ผึ้ง และไม้แก่นสน ของเหล่านี้เรียกว่าส่วย ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์กุยถูกเรียกว่าส่วยตั้งแต่นั้นมา
ดั้งเดิมชาวกุยก็อพยพมาจากเมืองกระปือแสนแปด มาจาก ประเทศของอินเดียสมัยโบราณ ก็ตั้งรากฐานนานประมาณ 8-90 ปีแล้วที่ผ่านมา ชาวสวยนั้นปู่ย่าตาทวดเคยเลี้ยงช้างมาก่อน ลูกหลานต่อมาก็สานต่อเรื่อยๆ ต่อยอดมาเรื่อยจนถึงทุกวัน
แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป การของช้างป่าแบบแต่ก่อนไม่สามารถทำได้ แต่ชาวบ้านตะกางยังคงเลี้ยงช้างเอาไว้ ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษจนมาถึงรุ่นปัจจุบัน จนก่อให้เกิดเป็นความผูกพัน กลายเป็นวิถีชีวิตของคนกับช้าง ที่ทำให้เราทุกคนนั้นได้เห็นในยุคปัจจุบัน
ให้ดูลีลาขี่โอ้ราศี เดินจะผ่าน
ในวันนี้หมู่บ้านช้างบ้านตากลางกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับช้างและสัมผัสวิถีชีวิตของคนกับช้างที่นี่ได้จึงเกิดเป็นโครงการศูนย์คชศึกษาที่รวบรวมช้างในหมู่บ้านมาฝึกทำการแสดงสร้างความผูกพันและความเข้าใจในธรรมชาติของการดูแลสัตว์ป่าในสังคมปัจจุบัน การฝึกช้างของที่นี่อาศัยความเข้าใจในธรรมชาติต้องเรียนรู้พฤติกรรมความต้องการและอารมณ์ของช้างแต่ละตัวเพราะช้างแต่ละเชือกมีนิสัยที่แตกต่างกันโดยควานช้างจะเป็นทั้งผู้ฝึกและเพื่อนแท้ของช้างไปตลอดชีวิต
การฝึกช้างในอดีตกับปัจจุบันก็เหมือนกันนะครับเราก็อิงจากบรรพบุรุษเรามาก็คือ ตั้งแต่ช้างอายุถึงประมาณ1ปีเราก็มีการฝึกการเข้าโรงเรียนเหมือนคนครับเป็นอายุที่พอเหมาะในการที่จะแบบฝึกช้างฝึกง่าย ถ้าตัวโตก็ฝึกยากฝึกก็คือฝึกเก็บของฝึก ยกขาให้เราขึ้น ฝึกทำนั่นทำนี่แต่ตามที่เราแบบต้องการแต่ทุกวันนี้พอโลกมันเปลี่ยนไปนะครับเราก็เลยฝึกแบบว่าฝึกในการแสดงฝึกในการนันทนาการให้ผู้ชมให้นักท่องเที่ยว ได้รับชม นะครับก็จะมีฝึกเต้นฮูลาฮูปฝึกวาดภาพ ฝึกปาลูกโป่งแต่ท่าที่มันเป็นมาตรฐานก็จะมีท่าเก็บของกินน้ำ ยกขาเวลาเราขึ้นอันนี้คือท่ามาตรฐาน
นะคะล้างหน้าก่อนกินน้ำได้ แล้วก็ให้เป่าแก้มเสร็จแล้วด่านสุดท้ายให้เป่าลูกโป่งใครแตกก่อนคนนั้นจะได้ที่หนึ่งก็จะได้รับของรางวัลมากกว่าเพื่อนๆนะคะ ชนะกติกาคือกติกา
การฝึกช้างนั้นไม่ได้เป็นแค่การสอนให้ช้างเชื่อฟังควานอย่างเดียว แต่ยังเป็นการสร้างความผูกพัน เพราะการฝึกทำให้ช้างได้มีส่วนร่วมในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความสามารถ หรือแม้แต่การสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆ ความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้ช้างได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวหมู่บ้านตากลางนั่นเอง
วิธีการดูแลช้างแต่ละเชือกใช่ไหมครับก็คือตื่นเช้ามาเราก็เก็บขยะ ที่เขากินเนาะ เก็บขยะ อาบน้ำให้กินน้ำพอสายๆ เราก็ไปตัดหญ้า อาหารที่ให้ช้างแต่ละวันก็จะมีกล้วย มีแตงโมมีข้าวโพด มีหญ้าผลไม้ต่างๆถ้าที่เราสามารถหามาได้ถึงตกเย็น เราก็พาเขาเดินเราไม่ได้เอาไปรับแขกหรือว่าอะไรนะครับเราก็จะเลี้ยงแบบ ธรรมดา
สำหรับชาวบ้านที่นี่การเลี้ยงช้างไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่หรือการดูแลให้อาหารแต่เป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นเพราะควานช้างต้องใช้เวลากับช้างทุกวันคอยดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความอบอุ่นและสร้างความเชื่อใจกันและกันจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมช้างที่นี่ถึงมีความเป็นมิตรและเชื่องสามารถเข้ากับผู้คนได้อย่างง่ายดายเราสามารถพบเห็นช้างได้ทั่วไปแทบจะทุกที่ในหมู่บ้านซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนกับช้างที่นี่
ภาษาที่พี่คุยกับช้างเหรอครับมันก็จะเป็นภาษาที่บรรพบุรุษเขาพูดกันมาต่อกันมาเนาะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีภาษาที่แตกต่างกัน เช่น ที่บ้านเราเนาะที่สุรินทร์ก็จะเป็นเฮา เฮานี่ก็คือว่าหยุด เฮือก็คือไป มามามาก็คือมา เบนก็คือเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวนั่นเลี้ยวนี่ครับ เป็นภาษาแบบแต่ละพื้นที่มากกว่า หรือว่าเราอยากให้เขาเอางวงขึ้นเขาจะบอกบนสูง บนสูง บน นี่ครับเขาก็จะบนขึ้นมาทำงวงขึ้นมาหรือเราอยากให้เขาสวัสดีใช่ไหมเวลามีแขกให้กล้วยหรือให้อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีสวย มันก็อยู่ที่ว่าบางคนก็บอกสวัสดีจ้าบางคนก็บอกสวัสดีสวยบางคนก็บอกว่าดีสวยมันอยู่ที่ควานเขาฝึก ว่าเราฝึกยังไง คือช้างเขารู้อยู่แหละนะครับหรือจะให้นอนลงก็ได้จะให้ยกขาหลังยกขาหน้าหรือ จะให้ชุดบงชุดบาสก็ได้แต่อันนี้สำหรับพี่ๆก็ว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะแต่มันยากอยู่ที่นิสัยช้างมากกว่าหรือเวลาออกไปข้างนอกอ่ะช้างทำนักท่องเที่ยวอันนี้คือสิ่งที่ยากที่เราคุมแบบไม่ได้นะยกตัวอย่างตัวผู้แล้วกันนะง่ายดี ก็คือช่วงเวลาตกมันจะหงุดหงิด คือเหมือนกับเราเคยจับได้ทุกวันน่ะ พอวันหนึ่งเนี่ยเราจับปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ให้จับเลย เนี่ย เขาจะไหลอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้แล้วว่าเขาตกมันถ้าเขาตกมันปุ๊บดุร้าย เราก็จะไม่เข้า เราก็ต้องเตรียมโซ่เตรียมหลักดีๆเตรียมอะไรที่มันผูกแล้วมันสามารถเอาแรงเขาอยู่ได้บางคนน่ะ เมื่อเขาเข้าไม่ได้ใช่ไหมเขาผูกโล่งๆเนาะเขาก็ปล่อยช้างไว้อย่างนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะแต่เขาเข้าไปไม่ได้ เขาจะเข้าไปทำความสะอาดเข้าไปไม่ได้ช้างก็จะทำเขาสมมติว่า ถ้าทำเราตาย ไหนจะลูกไหนจะเมีย และช้างก็จะโดนตาหน้าว่าเป็นช้างทำคนตาย
พลายทองใบ อดีตช้างชื่อดังที่เคยมีผลงานการเล่นโฆษณาและแสดงภาพยนตร์มาแล้วมากมาย ปัจจุบันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านตากลาง อยู่ในช่วงที่ต้องเผชิญกับวัยชราและสุขภาพที่อ่อนแรงลง แต่กลับกันในอีกหนึ่งมุมมอง ก็สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทของควานช้าง ที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ไม่เพียงแต่การดูแลช้างในทุกช่วงอายุ แต่ยังต้องเตรียมการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของช้างอยู่ตลอดเวลา
คุณตาทองใบเดิมที สมัยเด็กๆเนาะจำได้นะช่วงที่พี่ชายเลี้ยงคือ รายการเยอะแยะที่เขามาถ่ายนะ มีทุ่งแสงตะวันมีหนังหมอบ้านนอกมี พระสุโยไทยมีถ่ายโฆษณาอีซูซุ เนี่ยแหละเบียร์ช้างเนี่ยดังสุดเบียร์ช้าง คือคุณตาทองใบลุงเกิดมานี่ก็อยู่กับแกแหละแต่ว่าคนที่เลี้ยงคลอดก็คือคุณตา เกิดอยู่กรุงเทพมหานครบางกะปิ วันที่4 ธันวา 2514 เกิดได้อาทิตย์กว่าๆประมาณ15 วันก็พาแกเดินกลับก็15 วันถึงบ้านปู่ทองใบเนี่ยเวลาแกโยกกับแกโยกเนี่ย โยกหัว คือการโยกหัวของเขาคือนิสัยตั้งแต่เล็กๆมา ถ้าโยกอย่างเงี้ยไม่เป็นไร ถ้าตราบใดที่แกไม่โยกหัวอันนั้นคือไม่สบาย คือเราจะดูสายตาเขาพฤติกรรมของเขาเราจะรู้เลย อ่ะไม่สบายแล้วต้องให้พวกยาฆ่าเชื้อบ้าง อย่างดูท้องแกแปลกๆเราก็ให้พวกแอนตาซินเหมือนของเรากินนี่แหละ ยาลดกรดคลายระบายออก พอสักประมาณ 10-20 นาทีแกก็เริ่มตดเริ่มอะไร มันฝังใน จิตวิญญาณของเราแล้วฝังไว้ในสายเลือดแล้วเกิดมาก็อยู่กับเขาตลอด มันซึมซับอยู่ในใจตลอดไปไหนเราไม่เคยทิ้งเขา คือถ้าเรามีความรับผิดชอบกับ อย่างปู่ใช่ไหม เราไปไหนนานไม่ได้คิดถึงแต่เขา คิดถึงว่า มีคนมาใกล้เขาหรือเปล่า มีคนเอายาให้เขากินเอาน้ำให้เขากินหรือเปล่าเป็นห่วงครับ เป็นห่วงมาก เหมือน ใจเราอยู่กับเขาตลอดพี่มันพูดยากนะ ถ้าคนไม่รักช้างจริงก็อยู่กับช้างไม่ได้หรอกมันต้องรักจริงด้วย
แม้ว่าช้างจะเป็นสัตว์ใหญ่และมีอายุขัยที่ยืนยาว แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาด้านสุขภาพไม่ต่างจากคน หากช้างล้มลงด้วยอาการเจ็บป่วยหรืออายุขัย สิ่งนี้ไม่ใช่เพียงการสูญเสียช้างเท่านั้น แต่หมายถึงการสูญเสียสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นการดูแลช้างตั้งแต่เกิดจนถึงวันสุดท้าย จึงเป็นหน้าที่ที่ควานช้างทุกคนน้อมรับไว้ด้วยหัวใจ อย่างไรก็ตาม การเลี้ยงช้างในปัจจุบันไม่ได้ง่ายเหมือนในอดีต ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ค่าใช้จ่ายในการดูแลช้างเพิ่มสูงขึ้น ในบางครั้งหากต้องเผชิญกับโรคที่ร้ายแรงที่รักษาไม่ได้ ทำให้บางครอบครัวอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่เจ็บปวด เช่น ต้องส่งช้างไปยังศูนย์อนุรักษ์ หรือขายต่อให้กับผู้อื่น
เป็นเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าครับไม่มีรายได้มากกว่า ในเมื่อ เราเลี้ยงเขาไปแล้วใช่ไหมมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมันต้องดูว่าช้างน่ะทำไมเลี้ยงต่อไม่ได้หนึ่งเขาป่วย หรือว่าเขาดุส่วนช้างที่ดุเนี่ย ก็ต้องไปอยู่ในมูลนิธิหรือคนที่เขาสามารถ มีความสามารถควบคุมช้างได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันเป็นเรื่องสมมุติเนาะ ก็คงจะต้องทำใจลำบาก คงจะคิดหนักน่าดู ถ้าหยุดไปแล้วคงจะไปทำนาทำอะไรไหมครับทำโซเชียลทำอะไรที่เราถนัด
คำตอบจากควานเผยให้เห็นถึงความยากลำบากระหว่างคนกับช้าง เมื่อวิกฤตเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวบ้าน การนำช้างของตัวเองมาทำคอนเทนต์ การไลฟ์สดอัปเดตความน่ารักให้กับผู้ชม กลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ชาวบ้านเลือกใช้ เพื่อบรรเทาค่าใช้จ่าย ซึ่งชาวบ้านตากลางก็พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้วันที่ยากลำบาก พวกเขาก็ยังเลือกที่จะรักษาศักดิ์ศรีของช้าง และวิถีชีวิตของชาวบ้านเอาไว้อย่างดี และสำหรับคุณวรัญยูนั้น เลือกที่จะเป็นควานช้าง หนึ่งในอาชีพที่คนภายนอกมองว่าเหนื่อย และมีความรับผิดชอบสูง เพราะช้างไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การเติบโตในหมู่บ้านที่รอบล้อมด้วยช้าง ทำให้เขาเข้าใจความสำคัญของการเลี้ยงดูช้าง และเลือกที่จะสานต่อ
ให้จบครู ไปเป็นครูแล้วปีหนึ่งก็ลาออกมาเลี้ยงช้างคือเราอยู่กับช้างมาตั้งแต่เด็กเนาะจนเรารู้สึกว่า เราอยู่กับเขามาเขาส่งเราเรียนเพราะว่าช้างมีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นความรักครับความรักกับเขาถ้าวันหนึ่งเราไม่เลี้ยงเขาแล้วเขาจะไปอยู่ไหนอยู่ยังไงเหมือนกับ เราลอยแพเขาอะซึ่ง เราคิดว่าเราทำไม่ได้เรารักเขาอะครับพูดง่ายๆ
ความรักและการดูแลเอาใจใส่ระหว่างคนกับช้าง ก่อเกิดเป็นสานสัมพันธ์จนกลายเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา ทำให้การอยู่ร่วมกันของคนกับช้างในหมู่บ้านตากลางแห่งนี้ แตกต่างจากที่อื่น